สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม PEE RELAX นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราจะพามาดู biker หนุ่ม R15 นะครับผมโซนกทมเนาะ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ถ่ายรถของน้องชนเนาะซึ่งคลิปที่ถ่ายรีวิวนั้นนะทุกคนมันมันหายเว้ยเออเพราะเนื่องจากแบตเตอรี่กล้องมันหมดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมไฟล์คลิปมันถึงหายไปด้วยเนาะเออก็อาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่าแบตมันหมดแบบหมดเลยอ่ะเออมันแล้วกล้องมันตัดดับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหลือแค่สามคันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องชนนะครับเป็นคนไล่รีวิวรถทั้งสามคันที่อยู่ตรงนี้นะครับว่ารถคันนี้ได้ทำสเต็ปอะไรมาบ้างแล้วก็เป็นรุ่นไหนคันไหนค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ของแต่งอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง PEE RELAX ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับขอบคุณครับ
Work hard just to build it now. Three more doubts in my head try to tear me down, but I won't let it show. Four limbs carry me along through the struggle now. Five toes dangle off the edge, don't look down. Six feet deep, what will I leave when I'm underground? I don't know, but watch me go.
Let's go. Take a deep breath in, can you feel that? That's one in a billion, wait, one in a trillion. A life that's been given, a life that's worth living. I don't wanna miss it, I'll get up and get it. Cause I got a vision, I got ambitions, I've got the energy, I'm on a mission. Passion
โอเคครับ
they light the
คันต่อมาน้องชน
I made a decision, so
ครับ
คันนี้เป็นตัวไหนนะ
อาร์ สิบห้า เอ็ม ครับผม
อาร์ สิบห้า มี M
ครับผม
แล้วมันแตกต่างจาก อาร์ สิบห้า Gen เก่าๆไงน้องชน
จะมีตัวที่เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ครับ
อ๋อคอ
แล้วก็มีหลักๆคือเด่นๆเลยคือ Quick Shifter ครับผม
อ๋อตัวนี้จะมีแบบว่าแบบ Connect ใช่ไหม
ครับผม
Yamaha Connect ก็คือแบบเชื่อมมือถือเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่แล้วก็มีของตรงของแต่งนะ
ครับผม
อาร์ ซี บี ส่วนมากเนี่ย อาร์ สิบห้า M slash อะไรเงี้ยก็ใส่ อาร์ ซี บี กันเยอะเนาะพวกชุดคาร์ดร้อยห้าสิบอะร้อยห้าสิบซีซีใส่กันเยอะพี่ก็ใส่
ใช่ครับผม
อาร์ ซี บี <laughs> ใช่ของมันคู่กันไงแล้วก็ราคามันย่อมเยาด้วย
ครับผม
ราคาไม่แรงมาก แล้วก็ performance ในการเบรกก็ถือว่าดีเลย แล้วก็ตัวนี้มี Quick Shift Quick Shift มีอะไรบ้างนะชน
ใช่ครับผม Quick Shift มีแค่ up
อ๋อมีแค่ up อย่างเดียวใช่ไหมอุ้ยก็ถือว่าแบบโอเคนะ
ครับผม โอ้สนุกอยู่แล้วพี่
ตัวร้อยห้าสิบนี่มี Quick Shift นี่ไม่ธรรมดานะชน
จริงพี่
ถ้าส่วนมากเขาติดเพิ่มไงแต่นี่มันโรงงานเลย
ใช่ครับ
โรงงานยังไงก็ดีของโรงงานอะ เห็นพวกเอาของ อาร์ สิบห้า ไปใส่ อาร์ เจ็ด กันเต็มเลยนะ
โอ้ไม่ไหว
Quick Shift อะ แล้วก็ ดูดิเห็นปะ
ครับ
สีตัดลายเหมือนรุ่นพี่เลยเนาะ อาร์ สิบห้า
เหมือนตัว
มันมี M อะ เหมือนรุ่นพี่รุ่นใหญ่เลย
อย่าง อาร์ วัน เอ็มเนี่ยครับ
ใช่อาร์ วัน เอ็ม ลายนี้แบบสวยนะตอนนี้ออกมาเนาะ
ก็ใช่พี่
สวยต่อมาก็จะมีของแต่งก็จะมีพวกท่ออะไรเนาะ
ครับผมท่อ
ชน
แฮนด์จับโช้คแล้วก็ตัวยกแผงคอ
อ่าอ๋อเป็นแฮนด์จับโช้คด้วย
ครับผม
อ๋อ
ให้มันดูสปอร์ต
อืม แล้วก็ภายในมีอะไรบ้างไหม หมกไหมคันนี้หมกไหม
ภายในมีกล้องเลสตัวมีกล้องเลสนะ
อุ้ย ไล่แรงนะ
ครับผม
แต่งซิ่งนะ
ถือว่า ขับสนุกไปในตัว
ในในสามคันนี้ใครอยู่หัวเนี่ยบอกได้ไหม
ถ้าเอาจริงๆก็ คันนี้คันเหลือง
อืมคันนี้ใช่ป่ะเฮ้ยคันนี้รอเลยคนเลยคนไหนเจ้าของนะคันเหลือง
ครับผม คันโน้นครับคันโน้นครับ
อ๋อ มีกองเลน
เข้า
แล้วก็
แฮนด์จับโช้ค
แฮนด์จับโช้ค
ตัวยกแผงคอ
เดี๋ยวดูเสื้อก่อนเสื้อเดิมมะเนี่ย
เดิม
น่าจะเดิมนะมั้ง
เดิม
น่าจะเดิมใช่ไหมเดิมแหละ โอเคโอเคโอเคหยอกถามเจ้าของกันนั่นแหละหยอกหยอกกับเจ้าของนั่นเลย
<laughs>
โอเคน้องชนหลักๆก็คันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับพี่
โอเคน้องชนสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังหน่อยครับคันนี้อันนี้ประมาณกี่นิ้วนะท่อกี่นิ้วนะ
ค่าค่า คาชิตตี้ช็อตตี้
สิบสี่นิ้วไหมเขาเรียกอะ
ใช่
ประมาณสิบสี่
สิบสี่นิ้ว
เออ โอเค อ่าอุ้ยนุ่มจัด นุ่มเลย อุ้ยติด ติดมือจังวะ โอเคพอชน
ตัวนี้ดีอย่างหนึ่ง
โอ้เนี่ยเสียงนุ่ม
ขอเสริมตรงนี้ว่าตัวเนี้ยมี เอ บี เอส ด้วย
อ๋อมี
มีเอ บี เอส ด้วยพี่มีตัวบอกอุณหภูมิหม้อน้ำด้วยครับ
เช็ดเข้
มี โอ้คล้ายๆตัว
เออเดี๋ยวดูหน้าจอก่อน
สามร้อยกว่า
ดูดูดู เออเฮ้ยมันมีไอคอนข้อความด้วย
หน้าจอหน้าจอ ใช่ครับผม
มีแอปมีแบต เชื่อมมันเชื่อมแบบ ล้ำจัดเลยอะหน้าจอมันเหมือนไอ้พวกอันนี้เลยว่ะ เอ็ม ที อะ เอ็ม ที สิบอะเหมือนอันนี้ว่ะ
ใช่ อาร์สาม อาร์ สาม ตัวปีสิบเก้า
เออใช่ อาร์ สาม เอ็ม ที ศูนย์ สาม ตัวใหม่ๆนี่ตรงนี้เขามีสลักอันนี้ด้วย
มีตัวมีอุณหภูมิ ห้าสิบห้า เอ็ม
เออเหมือนตัวรุ่นพี่จริงๆนะ ดี เอ็น เอ รุ่นพี่เลยอะ
ไฟหน้าก็โฉบเฉี่ยวจัด
อ่าใช่เดี๋ยวเราไปถ่าย insert ซูมอีกทีนึง
เอา
มา
เอาไปคันนี้
ต่อมาเป็นคันนี้ เช็ดเค ลุงชน
ค่ะ คันนี้ไล่เบาครับ
คือคันนี้แบบโอ้โห
ของแท้ไล่เบาจัด
ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยวะเนี่ย เห็น เห็นมาแต่ไกลเลยนะ
ใช่
อันนี้เป็นกล่อง เอ พี ไอ อ่ะ
ก็
โอเค อันนี้น่าจะไม่เดิมหรอกดูทรงแล้ว
ไม่น่าเดิม
เดี๋ยวดูกันโอ้โหเย็ดเคนี่มันปอกเหล็กปะเนี่ยเสื้อ เออชนไล่ของแต่งพี่ฟังหน่อยดิ
คันนี้ โอ้โห
คันเนี้ย <laughs> ชนยังหูอ่ะเออพี่บอกแล้วว่าของของเล่นมันเยอะคันเนี้ย
ใช่ครับผม
ดูดิเห็นมั้ย ซูมมาตรงนี้เออมีชิวหน้าอุดกระจกครอบด้วยมันเนี่ย
เออ ครอบหน้าอาร์ หก
เออครอบหน้า อาร์ หก ด้วย
บางโคนคาร์บอนแท้
บางคนคาร์บอนด้วย เออ
นี่
โชคโชคหน้านี่โหลดลง
เด่นเลยตัวนี้ครับ
เออ
จะเป็นตัวครอบแข้งใสครับ
ใช่
ตัวเด่นเลยครับผม
แล้วก็มีนี่ด้วยฝาถังน้ำมันแต่งกดไว้
ใช่ครับผม คอมีท่ออินโดท่ออินโด
โอ้เย็ดแค่ท่อท่อแบรนด์อะไรวะเนี่ย สำนักอะไรอ่ะ
เป็นของประเทศอินโดครับ
ใช่ของอินโดเลยเหรอ
อ่า
เย็ดแค่เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดิ แล้วก็ อันนี้มีกล่องด้วยนะ
ใช่ครับผม
อันนี้สเปคบอกได้ไหมครับเนี่ย ลูกเดิมโอ้โหลูกเดิมเจ้าของว่าลูกเดิมเชื่อได้ไหมครับเนี่ย
ต้องฟังต้องฟังเสียงแล้วครับ
เอออูประกับโดมิโนแฮนด์โดมิโนด้วย
ครับผม
โหสุดจัด อืม
แล้วเขาเกียร์ไว้
ฮะอันนี้ใครขาเกียร์ อ่ะคำการก็ได้
อ๋อ
มันต้องเร่งช่วยเปล่า เออ
ก็ไฟหน้า
แสดงว่าลูกใหญ่แน่เลยเนี่ย
จุกเสีย มันต้องร้อนพอตัว
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปอกเหล็กหรือปอกเซรามิกวะ
ที่เซรามิก
แต่ของพี่จะใส่พี่จะใส่
เพราะส่วนใหญ่
M ใส่ใส่เซรามิกอยู่แต่เซรามิกมันจะอีกแบบหนึ่ง
เพราะว่าเห็นว่าเซรามิกเขาว่าทนความร้อนได้
ใช่ใช่ทนความร้อนระบายความร้อนเร็ว
เพราะส่วนใหญ่ถ้าทำลูกถ้าพวกนายทำลูกจริงความร้อนมากอยู่แล้วมันก็ต้องใส่เซรามิกแล้วพี่
ใช่ โอเคคันนี้ไม่ต้องสืบแล้วลูกใหญ่เกิน
ครับผม
<laughs> ยูมานี่น่าจะมีพวกหัวเทียนคอยไหม แหมละ
ของแท้จัด
ผมบอกแล้วผมเคยเล่นมาก่อน ฮะ นี่เชื่อป่ะตอนที่พี่ทำมาแม่งไดสตาร์ทเสียไปไปสองลูกอะ
เออ
ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่วันเวียบาร์อะเพราะทำลูกมันก็ปัญหาจุกจิกเหมือนกัน
จำได้เข็นเข็นสตาร์ท
เออเข็นแล้วสตาร์ทอะตอนนั้นอะเอ็มสแลดอะ รอแบบไดเฟืองไดสตาร์ทแตกเป็นลูกๆเลย
กดคางแล้วเสียงตึกแล้วก็หายไปเลยใช่พี่
ใช่มันจะกึกเลยใช่ป่ะ ชนน่าจะทันอยู่นะตอนนั้นอะ
ถ่ายอยู่เคยของเคยขับของพี่อยู่
ถือว่าเป็นเป็นการเรียนรู้แล้วกันเพราะว่าอะไหล่ทุกชิ้นที่ผมทำอะผมจะเบิกมาเองหมดเลย
อืม
แล้วก็ให้ช่างใส่
ก็จริง
มันก็เลยแบบว่าได้ราคาแบบโอเคอะไม่โดนบวกไม่โดนชาร์จอะไร
อืม
เนาะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่รู้ก็ปรึกษาช่างดีกว่าให้ช่างทำดีกว่า
ใช่พี่ให้ช่างดีกว่า
เออเพราะว่ามันถ้าทำแล้วมันไม่จบมันไม่ match กันอะ
เป็นไม่ได้หาร้านประจำดีกว่า
ใช่ใช่ถ้ามันจบถ้ามันจบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็โอเคอยู่ อย่างพี่พี่เสียค่าโง่มาเยอะเลยนะพี่พูดตรงเลย ทำ M slash อะ แบบบางอย่างที่เราไม่รู้ใช่ป่ะ
เขา
แบบใส่ของเนี้ยมันไม่ match กันอะเรียบร้อยเลยยังทำลูกมา one way start ไม่เปลี่ยนอะ
อืม
พอเหวี่ยงตีกลับไอ้นี่แตกเลยเฟืองสตาร์ทแตกเลยเรียบร้อย แต่ตอนนี้เขาขี่ได้ปกติแล้วเขาทำใส่ของแต่ง
ยังทำลูกเหมือนเดิม
ใช่ใช่ก็ยังลูกเหมือนเดิมแต่ก็ยังมีเขาเรียกว่าปัญหาเรื่องความร้อนนิดนึง
อืม อืม
แต่ก็ไม่เยอะเพราะว่ามันมีพัดลมมันมีหม้อน้ำอย่างนี้แหละพัดลมทำงานอย่างนี้เลย
ครับ
ใช่ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้เนาะน้องชนคันนี้
ใช่ครับผม คันเหลือง
อืม
อยากเจอคันนี้สายสองนะครับสายสอง
เฮ้ย top speed เท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้
อยู่หัวตลอดครับ
top speed เท่าไหร่
มีร้อยมีร้อยเจ็ดสิบบวกครับคันนี้
เจ็ดเค ร้อยหกเจ็ดเจ็ดเค
อยากเจอคันนี้สายสองนะครับ
คันนี้ดูจากกล่องแล้วน่าจะปลดรอบมานะครับเนี่ย <laughs> รอบเท่าไหร่รอบเท่าไหร่หมื่นสี่หมื่นห้าได้ไหมเนี่ยฮะ โอเค
ครับ
ต่อมาจะเป็นคันนี้ชน
ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบครับ
มาให้เจ้าของเขาเข้าช่องหน่อยปะ ครับพี่สวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพี่เสือครับขับร้อยห้าสิบปีสิบ
พี่เสือนะครับ อ่าพี่เสือ
ร้อยห้าสิบปีสิบเก้า
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ สิบห้า สีดำใช่ไหมพี่
ใช่สีดำสีดำโรงโรงงานเลย
อืม อาร์สิบห้าสีดำ อ๋อโอเคครับแล้วทำไมติดโลโก้ Honda ด้วยมั้ยเนี่ย ครับพี่
ฮะ
ทำไมทำไมติดโลโก้ Honda ด้วย
อ๋อมันมาจากโรงงานอยู่แล้ว
อ๋อมาจากโรงงานอย่างไรอ่ะอันนี้เป็น
ใช่
อาร์ สิบห้า เจนไหนพี่
ฮะ ซี บี อาร์ ดิ
อ๋อ ซี บี อาร์ โอเคโอเคโอเค
ซี บี อาร์ นะ ซี บี อาร์
โอเคพี่เดี๋ยวนะ
ครับ
ที่เรารีวิว สามสี่ คัน เป็น อาร์ สิบห้า หมดเลยอันนี้มาเป็น ซี บี อาร์ อืมโอเคโอเค พี่กันเนียนเลยนะ โอเคพี่ชาย
ลงลงลงกุ้มลงกุ้ม
เป็นไงบ้างครับ feel คันนี้ถือว่าประหยัดถือว่าเป็นไงบ้าง
ก็ประหยัดประหยัดอยู่แล้วก็ขับสนุก
อืมฮอนด้านี่คือชื่อความประหยัดอ่า
กินลมชมวิวไปเรื่อยๆไม่รีบ
เคยเคยซัดไหมพี่ความเร็วเท่าไหร่
โอ้ ถ้ากล่องเดิมยังแค่ร้อยสามอยู่เลยถ้าถ้าปลดน่าจะขึ้นร้อยห้า
อืม ง่ายพี่ จะต้องจัดแล้ว ต้องต้องต้องอ๋อโอเคโอเคจัดไปจัดไปแล้วก็ของแต่งมีอะไรบ้างพี่ของเราได้เห็นแน่นๆเลยนะ
หาหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อน หา เอาตั้งแต่ไหนก่อนนะ
อืม
เอาตั้งแต่ชิวชิวชิวบนนี้เป็นของทรงอินโด
เออ มาจากหน้าไปหลังก็ได้ อ่าทรงอินโด
ใช่แล้วก็ อันนี้จะมากับชุดมันเลยเก้าประมาณเก้าร้อยกว่าบาท
อ่า โอเคครับแล้วก็
แล้วก็อันนี้ ไอ้น็อต น็อตทองนี่น็อตแต่งน็อตแต่งทองนี้
น็อตแต่งโอเค อ่า
น่าจะตัวละสิบบาทมั้ง
ครับ
สี่ตัวก็สี่สิบ
น็อตแต่งอ่า
ใช่อันนี้ แอปเหลืองแอปเหลือง
มีความไล่น็อตเนาะพี่เนาะ
ใช่ แอปเหลืองแล้ววิง วิงตัวนี้มันจะ น่าจะทรง เอส พัน ไม่ก็ทรง ที่ อะไรวะหกห้าศูนย์เอามาใส่
อ่าเฮ้ยทรงนี้คุ้นๆมะเหมือนพี่เคยใส่หัวกระสุนเลย
น่าจะทรงเอส พัน เออน่าจะทรงน่าจะทรง
ใช
เอสพัน
่
เออเอาไง
แล้วก็มีการล้มการล้มหน้าเนาะพี่เนาะ
กันล้มกันล้มนี้ติดจากรถมาใช่
อ๋อ นี่มี
อ่าเอาข้างบนเลยไหมข้างบน
ข้างบนไหม อ่าข้างบนมา
เอ้ย ทีเด็ดทีเด็ด
เฮ้ยเดี๋ยวมีที่เด็ด
น็อตเครื่องบินน็อตเครื่องบิน
เฮ้ย น็อตเครื่องบินคืออะไรวะพี่
นี่ไปถอดจากเครื่องบินมาเลยนะครับ
จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ขโมยขโมยมา
อ๋อ ขโมยมา
เอ้ยพูดไม่ได้ว่ะ
ไม่ทัน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
<laughs> สายการบินไหนครับ เออ
โอ้โหยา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 
เออ แล้วก็คันเอ่อข้างบนบ้างเนาะพี่ชายเนาะ
อ่าข้างบน
ก้านคลัตช์กับก้านเบรกเนาะ
ใช่อันนี้จะเป็นตัว อาร์ ซีบี
Racing Boy
อาร์ ซี บี ของดีอยู่แล้ว
อ่า
โดนไปสองพัน
โอเค
ร้านนี้เลยร้านนี้ร้านนี้ เอพี่ไปใส่กับร้านนี้มา
อุ้ยสำนักดังด้วยนี้อืมเอาเรื่อง
อ่าสวัสดีครับ แล้วก็อันนี้
ใช่
ปลอกแฮนด์โดมิโนแท้
อ่าของแท้ครับหนึบหนึบหูหนึบจริงป่ะพี่
ใช่พี่จำไม่ได้น่าจะเก้าร้อยประมาณ
อ่า
เก้าร้อย
แล้วก็มีตรงนี้ด้วยกาด
การแฮนด์นี้แอปส้มสองสองร้อยกว่าบาท
อืม นี่แบบ
แล้วก็ไอ้นี่โช้คเอ้ยไม่ใช่แฮนด์ แฮนด์จับโช้ค
เฮ้ยแฮนด์จับโช้คเหมือนกันด้วยโอ
สามร้อย้
โอเคแล้วก็มีแบบ กันรอยถังเนาะพี่เนาะ
กันรอยถังไอ้นี่ฝาถังประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วก็อันนี้การคัด
เออกันรอยฝาถัง โอ้กันคลัตช์
การคัดจาก เอ่อแอปส้มเหมือนกันสามร้อยกว่าบาท
อ่า แล้วก็นี่เป็นกันอะไรครับพี่กันลื่นเหรอ
ใช่กันฝาถังไอ้กันเออกันกันลื่น
กันลื่นเนาะพี่ชายเนาะ
แต่แต่ไม่ไม่ตรงรุ่นนะ
เชดอย่างเท่อะครับน้องๆ
เอ้ยอย่าโฟกัสอย่างอื่นนะโฟกัสอย่าโฟกัสน้ำมันนะ
เฮ้ยทำไมพกมันเป็นกันพี่ ทำไมน้ำมันมันบั๊กเหรอพี่
ใช่ใช่น้ำมันมันบั๊กถ้าสตาร์ทมันจะขึ้นสี่ขีด
อ๋อมันบั๊กมันบั๊ก อ๋อ
ถือว่า
โอเค
เอาไหนอีกไหม
เฮ้ยไฟท้ายเหรอไฟท้ายแต่งเหรอ
ไฟท้ายเดิมไฟท้ายเดิม
อ๋อไฟท้ายเดิม
แต่ไอไฟเลี้ยวเป็นเส้นไปแต่งเอา
อ๋อโอเคฟังเสียงไหมคันนี้พี่
ได้ได้
โอเคลองเดินเบาเดินเบาได้ใช่ไหมคันนี้
ได้ได้เดี๋ยวเราได้
อุ้ยลืมถามเลยสเปคเครื่องเดิมป่ะครับเนี่ย
เครื่องเดิมเครื่องเดิม
อ๋อเดิมใช่ไหมครับ อุ้ยเสียงนุ่มหมดเลยว่ะ
แคทสองชั้น
ครับ
ใส่ตรงคอใส่ตรงคอทีนึงแล้วก็ตรงปลายทีนึง
อ๋อรุ่นนี้ตัวนี้มันไม่มี off run เหรอพี่
เฮ้ย
มันไม่มี off run เหรอพี่ชาย
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวพี่จะไปแปลงอยู่
โอเคครับ ฮะใครวะนะ
ตัวแรงตัวแรง
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยว
ไม่ใช่โอเคพี่ชายข้างในก็มีแบบกองกองกองแต่งอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
อ๋อเดิมๆใช่ไหมพี่ชายแต่งภายนอก
ข้างในยังไม่ได้ยุ่งใช่ ใช่แต่งกันภายนอกก่อนแล้วข้างในค่อยว่ากัน
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็บางโซ่เนี่ยมีบางโซ่อยู่
อืม
บางโซ่จะเป็นของไอ้นี่คาร์บอน เขาซื้อจากแอปส้มมันหุ้มมาเลยเขาหุ้มมาเลย
โอเคอันนี้ก็จะแบบแต่งแบบลายลายสีดำ
ใช่สีดำ
สีเดิมโรงงานนะพี่ชายเนาะ
เดิมโรงงาน
อืม ก็ตัดสติกเกอร์อะไรเงี้ยอ่าตัดความแบบความเป็นสนามความเป็นสปอร์ตเนาะ
มีติดสติ๊กเกอร์นิดหน่อย อืมใช่
อันนี้เป็นอกเดิมเลยเหรอพี่
อกเดิมอกเดิม
อ๋อ
หา แปลงอกแต่ง อกสนามอะกำลังหาอกสนามอยู่
อ่าโอเคครับพี่ชาย แล้วก็มีเพิ่มเติมอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
โอเคครับทุกคนก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับทั้ง ตัวรถคาร์ร้อยห้าสิบแล้วก็ของแต่งของพี่ๆของน้องๆนะครับก็ ถือว่าเป็นแนวทางเนาะสำหรับใครที่อยากได้ อาร์ สิบห้า หรือว่า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับถือว่าเป็นคลาสตัวเริ่มต้นเลยเนาะ เพราะว่าแบบคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมก็เคยเออผมก็ขี่ทุกวันนี้ผมก็ยังขี่อยู่มันก็ประหยัดน้ำมันอะแบบมันได้ feel แบบอารมณ์เหมือนเขาเรียกไงจะบอกบิ๊กไบค์ไหมมันก็ถ้าบางคนไม่รู้จักอะก็เห็นว่าเป็นบิ๊กไบค์หมดใช่ไหมพี่คนมันจะเหมารวมไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่แต่ก็นี้ก็ ประมาณนี้เนาะคาร้อยห้าสิบก็ขอบคุณพี่มากนะครับพี่ชื่ออะไรนะผมลืมแล้ว
ครับ ชื่อพี่เสือครับพี่เสือ
อ๋อพี่เสือพี่เสือผมผมชื่อแมวนะครับ
<laughs> โอเคครับ
<laughs> หลอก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 
<laughs>
โอเคไหม เดี๋ยวไปถ่ายนี่กันถ่ายปกคลิปก่อน
เฮ้ยตัวแรงนะ
โอเคครับทุกคนครับก็ถ้าใครอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างเนาะแล้วใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ฝากด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย